ท่านคณะวิทยากร เจ้าหน้าที่สาธารณสุข พี่น้องอสมอำเภอเมืองที่เคารพทุกท่าน กับผมในนามตัวแทนผู้จัดการอบรม ขอกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการจัดอบรมฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพ อสมเชี่ยวชาญอำเภอเมืองบุรีรัมย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลักสูตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และหลักสูตรการคัดกรองต้อกระจกพอสังเขปดังนี้ ด้วยกระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบายในการพัฒนาศักยภาพอสม เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสภาพปัญหาด้านสุขภาพที่เปลี่ยนแปลงไป โดยจัดให้มีโครงการอบรมฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพอสมต่อเนื่อง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น โดยมีเป้าหมายให้ดำเนินการอบรมอสมให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน เน้นเนื้อหาหลักสูตร ความรู้ตามหลักสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขเชี่ยวชาญ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และด้านการคัดกรองต้อกระจก ในการอบรมครั้งนี้มีอสมในเขตพื้นที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์เข้าร่วมอบรม หมู่บ้านชุมชนละ สอง คน จำนวน สามร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้าน สิบแปด ชุมชน รวม หกร้อยแปดสิบสอง คน หลักสูตร สอง วันโดยแบ่งเป็น สาม รุ่น ดังนี้ รุ่นที่หนึ่ง อบรมระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ จำนวน สองร้อยยี่สิบหก คน รุ่นที่สอง อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ จำนวน สองร้อยยี่สิบหก คน รุ่นที่สาม อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สองร้อยยี่สิบหก คน การอบรมรุ่นนี้เป็นการอบรมรุ่นที่หนึ่ง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานสนับสนุนบริการ